สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีนา Channel พาเพื่อนๆมาพบกับดอกไม้ดอกสวยแล้วก็มีกลิ่นหอม แถมยังออกดอกทั้งปีด้วยนะคะเพื่อนๆ ดอกสวยใบสวยใบมันค่ะเพื่อนๆ เป็นสมุนไพรอีกด้วยนะคะ น้องมีชื่อว่าต้นปีบยูนานนะคะเพื่อนๆ ปีบยูนานเนี่ยค่ะ เราจะปลูกเป็นไม้สวนก็ได้ หรือว่าจะปลูกเป็นไม้กระถางก็ได้เหมือนกันนะคะ ดอกเขาจะออกเป็นช่อทรงพุ่มแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ค่อยๆทยอยออกนะคะ ดอกหอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ดูแรกๆอะค่ะ เหมือนคล้ายๆกับ Happiness นะคะ แล้วก็คล้ายๆกับนี่ค่ะ ต้นทองอุไรนะคะ แต่ว่าใบเขาไม่เหมือนกันนะคะ ข้อแตกต่างของใบเลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ อันนี้คือทองอุไรที่มีนา Channel เด็ดมาให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ ความคล้ายคลึงกันมากเลยค่ะ แต่พอดี Happiness อะค่ะ เขาจะเป็นสีชมพูเข้มกว่านี้นะคะ แล้วก็ Happiness อะค่ะ ใบเขาก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่ง แต่ว่าไม่ได้เอามาให้ดู เพราะว่าช่วงนี้ Happiness ไม่ได้ออกดอกนะคะ อันนี้ปีบยูนานค่ะเพื่อนๆ เป็นตระกูลเดียวกับปีบขาวของบ้านเราอะนะคะ แล้วก็ปีบทางเหนือก็คือปีบสีเหลือง หรือเขาเรียกว่ากาสะลองนะคะ ปีบยูนานยังเป็นสรรพคุณนะคะ ยังมีสรรพคุณทางยาค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ ดอกอะค่ะ ถ้าแห้งแล้วแบบนี้นะคะ ตากแห้งได้นะคะ เขาบอกว่าบางคนนะคะ โบราณนะคะ เขาเอามามวนแบบใบจากนะคะ แล้วก็สูบนะคะ บางคนก็ทำเป็นชาค่ะ เขาบอกว่าทานเนี่ย แก้ริดสีดวงจมูกนะคะ เกี่ยวกับจมูกโดยเฉพาะนะคะ แล้วก็ปีบยูนานเนี่ยค่ะ ไม้เขาอะค่ะ เขาก็นิยมเอาไปทำจุกไม้ก๊อกอะค่ะ จุกไม้ก๊อกที่ไปอุดขวดอะค่ะ เพราะว่าปีบยูนานเนี่ยค่ะ บางที่เขาก็จะปลูกเป็นไม้ใหญ่ต้นใหญ่ทรงแบบทรงจัดสวนเลยนะคะ แต่ว่าของเราเนี่ยเป็นต้นเล็ก ได้มาก็ สูงสักประมาณอยู่ที่ 80 เซนติเมตรได้นะคะเพื่อนๆ แต่ราคาไม่แพงนะคะ เป็นร้านประจำเหมือนกันนะคะ ราคาต้นละ 100 บาทนะคะ อันนี้ก็คือต้นปีบยูนานนะคะ ดอกมีอยู่ทั้งหมด 3 พุ่มเลยนะคะ นอกจากดอกแล้วนะคะ ใบเขาเนี่ยค่ะ ยอดอ่อนเนี่ยค่ะเพื่อนๆ ใบที่เป็นยอดอ่อนเนี่ย เขายังสามารถที่จะเอาไปต้มจิ้มน้ำพริกได้อีกด้วยนะคะ อันนี้จากผู้รู้จากอาจารย์นะคะ ที่เราค้นคว้ามาเลยนะคะ ถามว่าใบอะค่ะเพื่อนๆ บางที่อะค่ะ ตามโรงแรมต่างๆ บางที่เขาก็จะไปประดับตกแต่ง แล้วใบอะค่ะ เขาจะทาน้ำมันมะกอก เขาจะเป็นใบมันแบบสวยงามเหมือนดอกไม้ประดับ เหมือนดอกไม้ประดิษฐ์นะคะ ที่ไม่ใช่ดอกไม้จริงเลยนะคะ อยากให้เพื่อนๆมาดมด้วยจังเลยค่ะว่า หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ ได้มา1ดอกนะคะ ข้างในก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ หามาปลูกกันนะคะเพื่อนๆ ปีบยูนานนะคะ เป็นต้นไม้ที่มีคุณค่า นอกจากสวยแล้วยังมีประโยชน์ด้วยนะคะ วันนี้มีนา Channel ลาไปก่อนกับต้นปีบยูนานนะคะอ๋อน้องชอบแล้งชอบแดดชอบน้ำนะคะ หรือว่าจะเป็นกึ่ง เขาเรียกว่า ร่มลำไรก็ได้ แต่เขาไม่ชอบน้ำแฉะนะคะ ถ้าน้ำแฉะเนี่ย เขาจะเน่าได้นะคะเพื่อนๆ วันนี้มีนา Channel ก็ลาไปก่อนด้วยต้นไม้ดอกหอมและสรรพคุณเยอะแยะมากมายอย่างปีบยูนานนะคะ สวัสดีค่ะ